กลับมาชมกันต่อกับการพยากรณ์แบบไม่เห็นหน้าของพี่พชร์ อานนท์ซึ่งมีลัคนาราศีเมษ
นี่ไงช่องทางการหมดของเงินในวัยต้นชีวิตนะหาเงินไม่ใช่ได้น้อยได้มากแต่หมดไปกับไอ้ความเพลิดเพลินจำเริญจิตนะเพราะความใจดีพี่ใจดีจัดให้เนี่ยนะเงินหมดไปเยอะ
เราเป็นคนขี้สงสารไง
อ่า
เห็นเด็กๆแบบไม่มีเงินเราก็ให้ให้ให้อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางทีเราจ่ายให้เด็กมากกว่าที่เราใช้อีก
และคำพยากรณ์ในชุดต่อไปจะแม่นแค่ไหนไปชมกันครับ
ในดวงชะตานี้มีพันธุเป็นมรณะ พันธุเป็นมรณะแสดงว่าข้อที่หนึ่ง เป็นคนอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่หลายครั้ง พันธุเป็นมรณะคือพระจันทร์คือตาข้างขวาจะต้องสั้นหรือเอียงหรือมีปัญหา ตาข้างซ้ายก็มีปัญหาอีกข้อจันทร์เป็นมรณะในเรือน ธาตุน้ำ เด็กๆเคยจมน้ำบ้านเคยติดน้ำฟันธง ต่อมาในเรือนมรณะนะ มีพุธศุกร์นะจันทร์อยู่สามดวงเลยนะ แล้วเล็งกับราหูนะพุธราหูต้องเคยถูกหมากัดและมีความหมายบริบทใกล้เคียงปากเสีย พูดเวลาว่าดูเหมือนทะลึ่งบ้างแต่คนชอบสุขภาพจริงๆอ่ะ ต้องระวังเรื่องบายพาสหัวใจข้อที่หนึ่งสองลม ระบบลมคอหลอดลมมันเป็นจุดที่มีดาวราหูมาอยู่อายุเนี่ยคือราหูราหูคือลมลมตีแน่นหน้าอกเผลออ้วนนะแถมไม่ใช่อ้วนอย่างเดียวราหูนำหน้าดวงชะตาหัวเถิกฟันธง
คำพยากรณ์ชุดที่สี่เรื่องอดีตและเรื่องสุขภาพของพี่พชร์ อานนท์ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษ ข้อที่หนึ่งในอดีตตอนเด็กๆดวงนี้เคยจมน้ำหรือมีบ้านอยู่ติดแม่น้ำ ข้อที่สองดวงนี้อาจมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นและเอียงหรือทั้งคู่ และข้อที่สามดวงชะตานี้สุขภาพต้องระวังเรื่องหัวใจและระบบลมในท้อง
สมัยก่อนตอนเด็กๆเคยตกน้ำนะ
เฮ้ยพี่เคยจมน้ำจริงเหรอคะ
เคยจมน้ำแต่แต่พี่ชายอ่ะตาย
ฮะ
เออ ตอนนั้นอยู่แถวคลองแสนแสบอ่ะ
กี่ขวบพี่
พี่จำไม่ได้แหละพี่รอดแต่พี่ชายจริงๆอ่ะพี่ชายอีกคนอ่ะตายจมน้ำตายใช่
พี่ชายแท้ๆเลยอะนะคะ
แล้วก็แล้วก็
โอ้เรื่องใหญ่นะเนี่ย
แล้วก็โรคไอ้ท้องลมเนี่ยพี่เป็นอยู่
อืม คือตอนนี้เป็นอยู่
เป็นกำลังใช่กำลังสงสัยกำลังจะรักษาแล้วก็บายพาสเนี่ยหมอก็นัดไป
อ๋อ
ใช่คือไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าลองมาดูให้มันละเอียดอีกที
โอ
พี่ก็ยังไม่ได้ไปแต่เดี๋ยวว่าจะไปตามันก็เสียตามอายุอ่ะ
้ อื
แต่มันก็คอมเมนต์คอมเมนต์ทีตรงเนี้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กบ่อยๆติดข้างขวา
ม เออ ค่ะหมากัดมีแผลไหมคะพี่พชร์
อืม โอ้ยพี่กลัวหมามากเพราะว่าก่อนตอนเด็กๆขี่จักรยานแล้วหมามันวิ่งไล่แล้วมันก็กัดอย่างเงี้ยเนี่ยกัดแถวๆนี้แหละแล้วพี่ก็กลัวจนทุกวันนี้ก็กลัวหมาไม่เอาเลยถามถามทีมงานพี่เวลาไปดู
อืม อ๋อ เออ
location ถ้าบ้านไหนมีหมาแบบ ไม่เอาเลยไม่เข้า
<laughs> อันนี้คือคำแบบคำสั่งเด็ดขาดเลย
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ตรงเพราะว่าเป็นคนกลัวหมาแล้วก็ที่สำคัญเคยเคยจมน้ำตอนเด็กๆอืม
ค่ะถือว่าแม่นเลยนะ
แม่นแม่น
มีอีกอันหนึ่งที่น้องรู้สึกว่าเอ้ยเอออันนี้จริงกับประโยคเดียวกันบางคำคนอื่นพูดแบบอุ้ยไม่น่าฟังแต่พอพี่พชร์พูดปั๊บเออมันขำมันตลกอะต่อให้เป็นคำหยาบก็เหอะพี่พชร์
อาจารย์บอกปากเสียเห็นว่า
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่หรอกบางทีเราจะมองโลกไม่ค่อยเหมือนคนอื่นไง
อืม
คนอื่นเขาจะมองอีกแบบเขาจะพูดอีกแบบพอพี่เอามาพูดอีกแบบมันก็จะกลายเป็นเรื่องตลก
<laughs> จนอายุป่านนี้เราย้ายถิ่นฐานบ่อยมากไหมคะตั้งแต่เด็กๆมา
ก็สมัยเด็กๆย้ายถิ่นฐานบ่อยมากไม่เคยอยู่บ้านแต่พอตอนโตก็ก็ย้ายตามที่แบบเราซื้อบ้านใหม่เราก็ย้าย มาอยู่บ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเป็นฐานหน่อยเพราะย้ายไม่ไหวของมันเยอะ
อืม ของเริ่มเยอะแล้วนะโอ้โหคำถามชุดนี้คุณผู้ชมอย่าว่าแต่ตัวปรัชนีอึ้งเลยค่ะ
ฮะ
พิธีกรอย่างกิงก็ฮะอึ้งตามพี่พชร์ไปด้วยเป็นยังไงบ้างคะความแม่นให้คะแนนเท่าไหร่
ก็ถ้าเต็มร้อยพี่ก็เก้าสิบเจ็ดแล้วกันเหลืออีกสามอัน
ได้เลยค่ะอาจารย์คะทางปรัชนีฝากมาค่ะอาจารย์บอกว่าที่นั่งฟังมาทั้งหมดตรงนี้อึ้งกันไปหลายข้อแต่ว่าคะแนนเต็มร้อยเขาขอให้อาจารย์เก้าสิบเจ็ดก่อนอีกสามเดี๋ยวค่อยไปให้ตอนที่เจอหน้ากับอาจารย์ค่ะ
นี่ยังมีอีกที่อยากบอกกล่าวคู่ครองความรักไม่พูดไม่ได้ต้องเกริ่นไว้ก่อนเจอหน้า ตามดวงชะตานี้ดุเด็ดเผ็ดมันครับ ตามโบราณครูท่านว่าหากบุรุษชาติอาชาไนยมีอังคารเป็นมหาจักรนั้นคือสู้ ไม่มีถอย เพราะดวงชะตานี้โดดเด่นดาวอังคาร เป็นตัวแทนเครื่องเพศชายเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องหวั่นฟันฟันโฉงเฉงนี่ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการประสูติโดดเด่นทีนี้เมียตัวจริงดุ เป็นคนกลัวเมียฟันธง และเมียจริงต้องลึกลับซับซ้อนตนุเปตนิมรณะต้องไม่เปิดเผยจ้ะ คนก็ไม่ค่อยเห็นเมียหรอกนะคือมักจะปกปิดตามดวงนะต้องเกรงใจเมีย ฟันธง
และคำพยากรณ์ในชุดสุดท้ายเรื่องคู่ครองและความรักของพี่พชร์ อานนท์ซึ่งอยู่ในลัคนาราศีเมษข้อที่หนึ่งเรื่องความรักดุเด็ดเผ็ดมันสู้ไม่ถอย ข้อที่สองดวงนี้เป็นคนกลัวแฟนและขี้เกรงใจแฟนและข้อที่สามเมื่อมีแฟนสถานะจะไม่เปิดเผยเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ
ก็
คือเขาไม่ทราบว่าเราเป็นใครเขาก็เลยใช้คำว่ามีเมียดุซึ่งความจริงเอาเป็นตัวจริงแล้วกัน
ใช่ใช่ ไม่จริงๆเราก็มีแฟนนะเราก็ส่วนใหญ่พอมีแฟนแต่เรามีแฟนพร้อมกันหลายๆคนไง
ค่ะพี่ อุ้ยแต่
ตอนเด็กๆตอนอะไรเนี่ย
ตอนนี้อะคะ
ตอนนี้ก็มีเก็บไว้คนหนึ่งไงแต่คนอื่นก็แค่สเปซสปะอะไรเงี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าพี่จะมีตัวจริงอยู่คนหนึ่ง
ใช่แล้วก็
ตัวจริงพี่ดุไหมอะ
จะกลัวแล้วก็จะเกรงใจเขาพอเขาพูดคำหนึ่งเราก็เออไม่เอาดีกว่าไม่ไม่ทำดีกว่าอะไรเราเราเราเป็นคนแบบถ้ารักใครเนี่ยเราก็รักจริงไง
อ๋อ ค่ะ
แต่พอถ้ามันเจอผ่านผ่านมาก็แวบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็จะเกรงใจอยู่แค่
อืม คนเดียวฮะ
คนเดียวคนเดียวเลย
ใช่เป็นคนเจ้าชู้จริงๆเป็นคนเจ้าชู้มาก
โอ้โห
แต่ก็จะรักอยู่คนเดียวแต่อย่าไปพูดน้ำอุ้ยป่านนี้มันรู้หมดแล้ว
อืม อุ้ยแต่แล้วเออรู้กันหมดแล้วเนี่ยป่านเนี้ยโอ้
นั่นแหละไม่เป็นไร
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้
ฮะ
อีกสามคะแนนพร้อมจะให้หรือยังคะ
เราไปเจอตัวจริงก่อนดีกว่า
เอาไปไปไปงั้นเดี๋ยวพาพี่พชร์ไปเจอตัวจริงอาจารย์ไปเลยค่ะพี่ไป
นะคะ
ไปเลย
การเซอร์ไพรส์ของปรัสนีจะเป็นอย่างไร
อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ต้องยืนเอาสวัสดีสวัสดี
ตามชมกันต่อช่วงหน้าครับ